สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป บินเฮ้ยผมจะโดนปะเนี่ย เฮ้ยกูจะโดนปะเนี่ยเอ้า อู้ยเฮ้ยใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆนี่มีเสาไฟฟ้าแรงสูงด้วยมีตึกเราสามารถขึ้นตึกได้ปะวะ สมมุติว่าผมมาออกรบเนี่ยผมสามารถขึ้นตึกได้ปะ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผมนะ เฮ้ยท่านผู้ชมเห็นอะไรป่ะใน map นี้มันเปลี่ยนไปเว้ย มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ map ใหม่มันเป็นยังไงนะครับผม Military Tycoon นะครับผมได้ update map ใหม่เว้ยก็คือมันไม่ได้เป็นแบบฐานทัพแบบเขาเรียกว่าอะไรรบกันแบบเป็นวงกลมเหมือนเดิมแล้วอันนี้มันแบบเขาเรียกว่ามันทำอะไรแบบภูมิศาสตร์ภายในเกมนี่เขาทำแบบดูแบบเหมือนไม่ซ้ำกับอันเก่าเลยท่านผู้ชมแบบ มันน่าเล่นกว่าเดิมเอาแค่นั้นแหละโอเคนะก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ให้ถึง9ไลค์ได้ไหมครับผมนะกับแบบใหม่ของเรานะไม่รู้ว่าจะกินสเปคคอมมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็มารอดูกันนะครับผมนะนี่เป็นไงท่านผู้ชมมองไปดูดิ บ่งบอกถึงความเจริญ ในการทำสงครามนะครับผมนะ โอ้โหดูแบบดูดิมีเครื่องบินนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงเกมสักหน่อยดิผม ไม่ได้เปิดโอเค มาก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะสปาว พวกยานพาหนะละกันนะครับผมดูมีงงมีเงาท่านผู้ชมเดี๋ยวดูการถืออาวุธล่ะโอ้โห นี่การถืออาวุธแม่งยังเหมือนเดิมนะ <laughs> อาวุธก็ แต่งสีเขียวเท่ๆนิดนึงนะของผม โอเคเดี๋ยวเรามาสปาวสักอย่างดีกว่าก่อนอื่นเราจะเอาอะไรไปดีวะ เอาพวกเครื่องบินเร็วๆไปก่อนแล้วกันท่านผู้ชมนะ F22 ก็ได้มันน่าจะเร็วอยู่ใช่ไหม F22 ลายวัวของเรามาทัวร์รอบแมปกันเลยดีกว่า ให้ท่านผู้ชมรู้สึกว่าตรงนี้จะไม่ใช่แท่นน้ำมันแล้วนะมันสามารถให้เรายึดได้ใช่ไหม ไม่เสียเวลายึดเลย โอ้โห ยึดแล้วมันจะ มีทหารเกิดขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้เท่าที่ผมดูมานะใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวผมมาลองยึดก่อน <laughs> ฮ่าฮ่า ข้ายึดเกาะเล็กเป็นของข้าแล้วยึดแบบง่ายได้ แล้วมันจะมีสมุนของเราอยู่รอบนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ ใช่ไหม ไม่มีนี่หว่ามันก็แค่ยึดว่าเกาะเป็นของเราเฉยๆเว้ย เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกัน ผมไปดูคลิปเข้ามาละ มันน่าจะมีแบบสมุนนะ ถ้าเรายึดส่วนในนะส่วนภายใน เฮ้ยอันนี้มีรถอะไรนี่เฮ้ยจะทำสงครามอ่ะน้องๆ เฮ้ยอะไรอ่ะกระเด็นไปนู่นเลยเฮ้ย อะไร เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่ท่านผู้ชมแบบมันกว้างมากเลยเฮ้ยอันนี้มีฐานทัพอะไรด้วยนี่ท่านผู้ชม เฮ้ยเราขอลงมาสำรวจดูดิ เราถือปืนมาด้วยอันนี้ผมเอา sniper มาด้วยนะท่านผู้ชมนะ เราจะมาดูว่าการซูม sniper มันจะถึงไหนเว้ยมันจะเห็นไกลๆว่าดูดิ โอ้โหท่านผู้ชมแบบเป็นเราสามารถเป็นหน่วยรบซุ่มยิงระยะไกลได้เฮ้ยมีรถคงรถเคนด้วยว่ามีตึกในเมืองด้วยท่านผู้ชมดูดิ เฮ้ย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอท่านผู้ชมแล้วเกาะกลางของเราก็หายไปนะ ตรงนี้น่าจะเป็นแม่น้ำแบบทะลุกันไปเลยนะ อันนั้นฐานทัพอะไรอันนั้นเราน่าจะสามารถยึดได้นะท่านผู้ชมนะอันนี้เราสามารถยิงเขาได้ปะ นี่ให้ยิงโดนด้วย เลือดคอปเตอร์มันลดเลยเมื่อกี้ ดูดิแล้วใครทำอะไรอยู่นั่นนะ โอ้โหแบบดูคนออกมา ใช้ชีวิตในการออกรบกันเต็มเลย เอ้ยยิงน่าจะไม่โดนโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูที่อื่นกันนะครับผมท่านผู้ชมว่าเป็นยังไงเว้ย ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมน่าจะเป็นแบบภูเขาแบบฐานทัพเฉยๆเฮ้ยเครื่องบินผมเป็นไรอะ โดนขโมยปะเนี่ยใจเย็นๆให้ผมโคตรตื่นเต้นเลยว่ะกับแบบใหม่ว่ะโคตรเท่เลย อย่างได้เลยนะอันนี้ก็เป็นส่วนที่เขายึดไว้ใช่ไหมนี่เขายึดไว้เหรอเอ็งยึดเหรอ โดนไปดี อันนี้เป็นของเวียดนามเขายึดไว้นะท่านผู้ชมแล้วมันจะมีอะไรอีกวะ พวกฐานทัพอะไรน่าจะแบบไม่ได้เรียงกันเป็นวงกลมเหมือนเดิมแล้วนะท่านผู้ชมโอ้โหมันโหลดช้ามากเลย โหลดช้ามากเลยฐานทัพ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นฐานทัพชาวบ้านเขา แล้วก็มีถนนอะไรเนี่ยถนนอะไรสุดแค่นี้ใช่ไหม ไม่มีถนนในเมืองท่านผู้ชม นี่มันจะมีเมืองด้วยเว้ย แล้วในเมืองมันมีอะไรให้เราทำหรือเปล่า อ๋อดูดิโอ้โหดูเฮ้ยมีปั๊มน้ำมันด้วยว่ะท่านผู้ชม ขอลงมาปั๊มน้ำมันได้ปะโอ้โหกระเด็นมานี่เลย ให้มีปั๊มน้ำมันว่ะขอเติมน้ำมันหน่อยครับผม ดูดิเฮ้ย มีเมืองนะท่านผู้ชมนะอยู่ใต้นี้มีอะไร ดูดิมีอุโมงค์อ้าวแล้วกูจะขึ้นรถกู <laughs> จะขึ้นเครื่องบินยังไงเนี่ยลงมาลึกขนาดนี้นี่มาแล้วก็ได้ขึ้นปากสะพานเป็นที่เรียบร้อยให้มีรถถังไข่วะนะ ให้ดูเหมือนมันน่ากลัวจังวะทุกวันนี้แบบมันทำสมจริงขึ้นเยอะมากเลยนะท่านผู้ชม แบบดินแดนทะเลทรายนี่มีเครื่องบินเฮ้ยผมจะโดนปะเนี่ย เฮ้ยกูจะโดนปะเนี่ยเอ้า อู้ยเฮ้ยใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆอุ้ย โอ้ผมต้องรีบขึ้นเครื่องบินผมแล้วโอ้ ขึ้นดิ เมื่อกี้ไอ้โดนไอ้นั่นใช่ไหมทำร้าย ผมจะไม่ทำร้ายใครนะรอบนี้ผมจะเอารถไปเว้ยใช่ไหม มีรถอะไรเร็วๆวะแบบ ขอเร็วๆไปวิ่งดู บรรยากาศ เราดูบรรยากาศมุมสูงมาแล้วไงเราดูบรรยากาศมุมล่างบ้างนะผู้ชมโอ้ เอ้ยมันยังล้มเหมือนเดิมว่ะไอ APC นี่ทูซูเปอร์ APC ของเรานะรถยิงในตำนาน มาเดี๋ยวเราไปดูมุมด้านบนแล้วเรามาดูมุมด้านล่างกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเว้ย เอ้ยสะพานเล็กกระทัดรัดดีป่ะ สะพานยิงพังได้ป่ะเนี่ย อันนี้ผมไม่ทราบนะเดี๋ยวให้ผมพ้นสะพานก่อนผมจะยิงสะพานนะมันจะแตกป่ะน่าจะไม่แตกหรือเปล่าท่านผู้ชมเฮ้ยแตกเฉย เฮ้ยอันนี้กั้นอะไรนี่หุยท่านผู้ชมเขากั้นไว้อะเขาไม่ให้ข้ามไปอะ มีที่กั้นด้วยเว้ย อันนี้มีบึงน้ำเล็กๆนะแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันนะผู้ชมดูดิมีที่ลงที่หลบอะไรเต็มเลย อันนี้เป็นมุมจากภาคพื้นดินนะครับผมโอ้โหมีที่กั้นถนนอีกแล้ว โอ้โหน่าจะลบกันมันนะดูท่านผู้ชมมีที่หลบที่ซ่อนเยอะแยะนะ ในว่าในแถบนี้เราสามารถไปยึดตรงไหนได้วะท่านผู้ชมน่าตื่นเต้นวะ อันนี้ปั๊มน้ำมันที่ผมมาเมื่อกี้นี่วะโอ้ my god ใจเย็นๆอย่าล้มดิลูก ABC ของพ่อ โอ้โหยังขึ้นเนินไม่ได้สเต็ปเดิมนะ โอ้โหรถแบบแรงขึ้นเนินไม่ได้โอ้เวรกรรมละประเด็นคือ มันติดท่านผู้ชม คู่ เอาคอปเตอร์มาดีกว่าเฮ้ยท่านผู้ชมมีรถจะข้ามสะพานวะ ผมจะยิงสะพานแตกไม่ให้มันไป ได้ป่ะแตกป่ะเอ้ยสะพานไม่แตกเฉยเป็นเป็ดอะเอ้ามันตกสะพานท่านผู้ชม มันไม่รู้ว่าสะพานขาดดีเราต้องซ้ำเติมเราเป็นนักรบ เอามันว่ายน้ำได้เอ้ยเอาดิเรียบร้อยไม่รอด1คิว เอารอบนี้มันว่ายน้ำได้ท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามารอดูกันเฮ้ยใครเนี่ย สร้างฐานทัพใหม่แล้วสร้างงั้นเหรอมันนี่รู้สึกว่าคนมันคึกคักจังวะตั้งแต่เห็นแมปใหม่นี่ท่านผู้ชม2คิวเอาดิแมปใหม่ เห็นแมปใหม่แล้วคึกคัก เฮ้ยอันนี้มันเป็นธงขาวอ่ะอันนี้เราสามารถไปยึดได้เลยปะหรือมันมีทหารวะ เห็นไหมมันมีทหารอันนี้ไงที่เป็นบริการที่ผมหมายถึงบริการนี่ไง นี่โอ้โหมันถึกทนกว่าเดิมวะท่านผู้ชม เราลงมายึดได้ว่ะฐานทัพอะไรวะทำไมมันทำจากอะไรเนี่ยขึ้นสนิมเต็มเลยเนี่ย อาจจะเป็นฐานลับอะไรสักอย่างหรือเปล่ามีอะไรให้เราดูอีกวะ นี่เราก็ยึดเป็นของเราแล้วนี่พวกนี้บริการก็ดูแบบโหดๆนะใส่เป็นชายชุดดำไว้ท่านผู้ชม เอาดิ นี่มีเสาไฟฟ้าแรงสูงด้วยมีตึกเราสามารถขึ้นตึกได้ปะวะ สมมุติว่าผมมาออกรบเนี่ยผมสามารถขึ้นตึกได้ปะ หรือมันทำมาหลอกเฉยๆวะ เราสามารถขึ้นตึกได้ปะ เดี๋ยวเราจอดบนตึกก็ได้เราค่อยลงมาเราจะได้ปะ สมมติ เนี่ยเห็นไหม มันมีบันไดให้ลงให้ขึ้นเว้ยเอาดิเฮ้ยดูดีเห็นไหม เราสามารถหลบระเบิดหลบอะไรได้เราสามารถเป็นหน่วย sniper ได้ว่ะ เราสามารถซุ่มยิงได้เงี้ยเห็นไหม นี่เนี่ย เราสามารถซุ่มยิง นี่ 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 โอ้โหยิงกี่นัด <laughs> กว่าจะตายว่ะเราสามารถเป็น พลซุ่มยิงได้แล้วใครเนี่ยมันเอาโดรน ใครมันเอาโดรนมายิงเครื่องบินผมมันเนี่ยมันบังอาจเหลือเกินมันมายิงคอปเตอร์เราได้ไงเนี่ยเราสามารถขึ้นลงตึกได้ว่ะ เอ้ยเอ็งมาทำแบบนี้กับข้ากันหรือแตกไปซาดนโดรน ของเอ็งอะฮะ เอาโดรนมายิงแบบนี้เลยแล้วสถานที่ยึดมันมีกี่ที่วะเนี่ย โอ้โหก็ต้องรอดูต่อไปนะผมก็ยังไม่ชินกับ map ใหม่นะท่านผู้ชมนะ แล้วมันว่ายน้ำได้จริงเหรอเหมือนคนเห็นมันผมเห็นคนจมน้ำแล้วเขาว่ายน้ำได้นะผู้ชมมันนี่จริงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมจะลองว่ายน้ำดูนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเป็นนักประดาน้ำ หรือเปล่าถ้าว่ายน้ำแบบไม่มี อย่าว่ายน้ำก็ยังไม่ได้นะ ก็ว่ายได้อยู่แหละใช่ไหมรู้สึกว่ามันจะว่ายน้ำได้หรือเปล่า ไม่ได้เหมือนเดิม เฮ้ยผมโดนทหารเวียดนามยิงใจเย็นๆบริการฐานทัพเวียดนาม หมายถึงถ้าอยากว่ายน้ำมันนึกว่ามันจะว่ายได้มันก็จมน้ำเหมือนเดิมนะแต่เราก็สามารถว่ายน้ำได้ อะไรช่างมันเถอะ <laughs> ว่าน่าสนใจกว่าเดิมแล้วอันนี้อะไรเนี่ยทำไมมันเป็นหลุมๆวะเนี่ย <laughs> ฐานทัพไม่โหลด อ๋อคนออก ว่าน่าสนใจกว่าเดิมนะผู้ชมว่าเอาดีผมว่ามันน่าเล่นกว่าเดิมนะฐานทัพใหม่นี่ แบบดูแบบมีบึงเล็กๆอยากรู้ว่าสระน้ำแถวนี้มันลึกป่ะวะ เราลองมาเล่นน้ำดิท่านผู้ชมรู้สึกว่าคนจะออกมารบกันเยอะมากเลยมันเห่อไงเห่อแมปใหม่ไง สระน้ำก็ลึกอ๋อลึกมากเลย รู้สึกว่าเขาเห่อแมปใหม่กันเว้ย แล้วเวลา quest แบบหาของผมว่าหายากกว่าเดิมนะดูจาก map ละดูดิ มีอะไรที่ซับซ้อนมากเลยด้านนู้นก็เป็นแบบภูเขานะด้านขวามือของผม ตรงนี้ก็เป็นสไตล์แบบเมืองเมืองหน่อยเป็นเมืองร้างหน่อย ให้เราสามารถขี่คอปเตอร์ลอดนี้ได้ป่ะท่านผู้ชมผมจะใช้ทักษะของผมนะขี่คอปเตอร์ เข้าไปในนี่ เฮ้ยเราสามารถขี่คอปเตอร์ลอดใต้สะพานได้ แล้วก็ขึ้นแบบปลอดภัยเฮ้ยได้เฉย เอ้ยอันนี้ใครขี่ซีนุกมานี่ อยากตายหรือไงมานี่ซีนุกมันถึกเหรอมานี่ เอ็งมาบุกรุกเมืองทำไม เอ้ยเอาดิ เน้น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 บอกเลยเน้นเน้นเจอเบล360เข้าไปดิ เอาดิเอาดิ เฮ้ย ไม่แตกได้ไงอีกนิดเดียวแตกไปดิคนก็ไม่รอดบอกเลยนี่ อ้าวแล้วทำไมกูไม่ได้คิวอ่ะอ๋อมันรีตัวหรือเปล่าอันนี้เป็นรถเคนนะผู้ชม รถเคนทำไมไม่มีที่คนขับอ๋อมีนี่ไงนี่ไงที่คนขับเล็กๆเอาดิแมปใหม่ของเราเฮ้ยด้านนี้มีสะพานใหญ่ด้วยวะสะพานใหญ่พังได้ปะวะ สะพานใหญ่ มันผมจะตื่นเต้นมากเลยนะกับแมปใหม่ท่านผู้ชม สะพานใหญ่น่าจะพังไม่ได้นะเว้ย แล้วมีที่ไหนอีกวะที่ผมจะไม่เคยไปมันรู้สึกว่ามันจะเยอะมากเลยวะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นภูเขาอีกที่หนึ่งหรือเปล่าวะภูเขามีสองที่เหรอนั่นนะโซนนู้นอีกที่หนึ่งโซนนี้อีกที่หนึ่ง นี่ไงที่ผมมายึดไว้ก่อนหน้านั้นใช่ไหม เฮ้ยน่าสนใจท่านผู้ชมนะคนก็เต็มแมปเลยรอบนี้ที่ผมเข้ามาในห้องนี้ <laughs> โอเคนะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแมปใหม่ก็น่าตื่นเต้นขึ้นมาทันทีเลยเดี๋ยวเรามาดู quest ใหม่ว่ามันจะมี quest อะไรให้ทำอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยอันนี้บุกรุกชาวบ้านเขายิงเขาได้เฉย <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแมปใหม่ก็เข้ามาลองมาดูกันได้นะมา survey มาดูความสวยงามตะการตา ในการจะทำสงครามของเราในอนาคตนะครับผมว่ามันแน่นอนนะโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอ้โหไปละ map ใหม่ เดี๋ยวผมไปทัวร์ map ใหม่อีกสักหน่อยกันเดี๋ยวจะไปละโอเคบ๊ายบาย